รถเราถูกเฉี่ยวชนจนได้รับบาดเจ็บ คู่กรณีหลบหนี เมื่อเราได้รับบาดเจ็บหรือมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการเฉี่ยวชนครั้งนี้ให้ไปโรงพยาบาลก่อน เมื่อไปถึงโรงพยาบาลให้แจ้งการรักษาเป็นอุบัติเหตุจากรถ อย่าลืมไปบันทึกประจำวันและดำเนินการสอบสวน ที่สำนักงานเขตพื้นที่เกิดอุบัติเหตุ รถเราไม่มีพรบเราจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะ และนำใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาล พร้อมใบบันทึกประจำวัน ไปติดต่อที่สำนักงานคปภเพื่อประสานงานกองทุนประกันวินาศภัยเบิกค่ารักษาพยาบาลตามจริง แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาท และจะต้องยื่นเบิกภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหลังจากเกิดเหตุด้วยนะคะ ค่าเสียหายทั้งหมดที่กองทุนจ่ายไป จะถูกไล่เบี้ยกับคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิด พร้อมกับเงินเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางที่ดีเจ้าของรถทุกคันควรจัดทำพรบให้ต่อเนื่องทุกปีนะเกิดเหตุ พรบจะได้คุ้มครองทันทีค่ะ ด้วยรักและห่วงใยต่ายอินชัวร์เรือจ้างทีม ศรีกรุงโบรคเกอร์ค่ะ